คุณผู้ชมครับคู่ที่ 4 แล้วครับนี่คือการถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลกเพราะนี่คือ 8 Max muaythai
มันจริงอะไรจริงตามสัญญาเปล่า คู่ที่แล้วนี่ดูเดือดจริง ๆ เลยนะครับแหมเสียดายน็อกลงไปรอบหนึ่งแต่ลุกขึ้นมาสุดท้ายได้ซุปเปอร์โบนัสกันไปนะครับคนละ 10,000 บาท นี่เลยครับความเร่าร้อนของเวที 8 Max muaythai ของเราไม่เหมือนกับบรรยากาศข้างนอกคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงคู่ต่อไปคู่ที่ 4 แล้วนะครับคืนนี้เป็นการเปิดศึกครับระหว่างเตอร์กีกับประเทศไทย
ครับนักชกในมุมน้ำเงินก็บินตรงจากประเทศตุรกีนะครับมาเพื่อปะทะศึกที่ Max Muay Thai Stadium แห่งนี้เช่นเดียวกันครับ ในวัย 21 ปีนะครับคนนี้ก็สถิติไม่ธรรมดานะครับเรียกว่าฟิตซ้อมมาอย่างดีแน่นอนครับ
Ladies and gentlemen, next bout, Thailand versus Turkey. Once again, this is going to be a good fight. In the blue corner, our Turkish warrior, 21 years of age, quite an experience in terms of the fighting game, holding a professional record of 16 professional fights only, 11 wins and 5 losses. This is going to be a good learning curve for our Turkish warrior.
เอาละครับสำหรับนักชกชาวตุรกีนะครับสถิติการชกครับชกมา 16 fight ชนะ 11 fight แพ้ 5 fight ครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศตุรกี บิลาดาโอกุซัง
อ้าวพ่อแม่พี่น้องขอเสียงกำลังใจหน่อย Ladies and gentlemen, your Turkish warrior right there, fighting out of the blue corner, flew in just to be here tonight, Bilada Oguzhan.
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงเป็นนักชกเจ้าถิ่นนะครับจังหวัดชลบุรีมาพร้อมกับฉายอจอมขมังเวทครับฝึกฟิตซ้อมร่างกายนะครับอยู่ที่ค่ายสอกลิ่นมีตอนนี้ก็อายุ 20 ปีครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, a young Thai warrior, 20 years of age, training at Sokrin Mi Gym, AKA otherwise known as the Wizard. He holds a professional record of 75 professional fights, 62 victories. Coming off a good, impressive win on his latest match. Can he keep the momentum going? Let's find out.
นักชกในมุมแดงเราก็เป็นนักชกที่มาแรงนะครับ fight ล่าสุดนี้ก็เอาชนะนักชกจากประเทศโมร็อกโกรุ่นใหญ่นะครับอย่างเอเนสเล็กมาลีกันมาแล้วนะครับสถิติการชกครับชกมา 75 fight ชนะ 62 fight แพ้ 11 fight ครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดชลบุรีฉายาจอมขมังเวทสินสมุทรฟลุกบะหมี่เกี๊ยว
กำลังใจวัยรุ่นไทยหน่อย Ladies and gentlemen, your Thai warrior fighting out of the red corner, 20 years of age. Let's hear it for สินสมุทร ฟุกบะหมี่เกี๊ยว
ครับเดินทางมาจนถึงคู่ที่ 4 ของรายการแล้วครับ ตอนนี้ขยับมาดูการชกในพิกัดน้ำหนัก 71 กิโลกรัมเหมือนกันครับฝ่ายแดงสินสมุทรฟลุกบะหมี่เกี๊ยวครับนักชกชาวไทยเจอกับนักชกจากตุรกีครับบิลลาดาโอกุสฮาน
ไปดูที่ประวัติมุมแดงกันบ้างครับสินสมุทรฟุกบะหมี่เกี๊ยวครับมีชื่อจริงว่านายบุญสมกลิ่นมีครับปัจจุบันอายุ 20 ปีครับเป็นชาวอำเภอบางละมุงครับจังหวัดชลบุรีนักชกเจ้าถิ่นนะครับ ชกทั้งสิ้น 75 ครั้งครับชนะ 62 เสมอ 2 แพ้ 11 มีคุณประหยัดกลิ่นมีเป็นเทรนเนอร์แล้วก็พัทยาสิทธิ์อเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็หัวหน้าคณะครับ
ครับเป็นผู้จัดการให้ครับทางด้านของ สินสมุทรนะครับทัพยาสิทธิ์อนี่ก็อดีตนักมวยดังเหมือนกันครับตอนนี้ผันตัวเป็นหัวหน้าคณะ ในขณะที่บิลลาดาโอกุสฮานนักชกจากตุรกีวัย 21 ปีครับ ผ่านสังเวียนมา 16 ครั้งชนะ 11 ครับแพ้ 5 ครั้งซ้อมอยู่ที่ค่ายแกรนด์ไทย boxing ครับของคุณไกรสุวิทย์มีคุณเอกเมืองเพชรเป็นเทรนเนอร์ แล้วก็เช่นเดิมครับ เรื่องของการน็อกเอาท์หรือว่ามีแผลแตกต่างๆครับปุ๋ยไอโอนิกครับผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกปุ๋ยของคนไทยที่ส่งออกมากว่า 20 ประเทศทั่วโลก ย้ำกันเลยครับย้ำกันอีกครั้งว่าแผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีกรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อมเนี่ย ให้คะแนนก็มีประภัยประเทศอักษราวุฒิพิราวันแล้วก็อ้วนพลิ้วครับธนวุฒิรังรองนุสรณ์
ต้องดูว่านักชกตุรกีรายนี้จะพิชิตชัยได้หรือเปล่าครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ส่งเข้ามาแล้ว1คนแล้วปรากฏว่าแพ้ไป
ครับ วัดใจกันด้วยครับใจเหมือนกันหรือเปล่า
ครับ
โดนศอกแล้วกุมหัวเข้ามุมหรือเปล่า
ครับจะมาไวเคมไวเหมือน เพื่อนหรือเปล่า
เอาครับยกแรกพร้อมแล้ว สินสมุทรสูงยาวครับโอ้ดูรูปร่างของนักชกตุรกี สินสมุทรพักไปก่อนครับแข้งขวาย้ำไปที่ต้นขาอยากรู้ว่าตุรกีมียางหรือเปล่า
ครับ
อยากจะเจาะยางดูสักครั้ง
ต้องดูว่าหัวจิตหัวใจนักชกตุรกีด้วยครับว่า แข็งแค่ไหนครับ
อีกดอกแล้วครับ เบียดเข้า มาครับโอกุสฮานบิลาดาโอกุสฮาน แต่ว่าดูสินสมุทรโยนแทงซ้าย ปัดทับร่องมาเตะซ้ายสูงด้วยไปทีหนึ่ง โอ้แล้วมีศอกขวาปักเข้าที่ศีรษะอีกอ้าว บิลาดา บิลาดาว่ายังไง ยังหาช่องเข้าไม่ได้ครับสินสมุทรค่อยๆเบียดเข้าไปเจาะล่างอีกที สูงกว่าแล้วย้ำไปที่ต้นขาครับ บิลาดาวนออกมาด้านข้างตีหน้าดุตีหน้ายักษ์ใส่เลยครับสินสมุทร
เดินขู่ครับเตะขวาหนักๆขู่ครับสินสมุทร
ยังไงตามพงศาวดารก็ลูกผีเสื้อสมุทรอยู่แล้ว
ครับผม
ต้องตีหน้ายักษ์ โอ้ยศอกซ้าย บิลาดาเจอศอกนี่ถอยวนไปรอบแล้วตอนนี้สินสมุทรเดินย่ามใจหน้าแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายยัดไปที
มาดูครับวันนี้สินสมุทร เดินเข้าหานี่สาดแข้งต่อยหมัดไม่ยั้งเลยครับ
บิลาดา มาถึงตรงนี้ยังหาอาวุธที่ยังดู เป็นหลักก้านคอครับโอ้ยดอกเดียวแข้งขวา
อุ้ย โอ้
กดไปที่ศีรษะครับโดนที่บริเวณกกหู โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ
เป็นยังไงเอาไม้ไปตีทัดมาลาอย่างนั้นนะครับโอ้ดู
ขอเสียงปรบมือ ให้ซี่โครงแดงด้วยครับ
ยืนไหวหรือเปล่าครับบิลาดา
แม่
โอ้โหเช็คบิลเร็วจริงๆครับวันนี้
เราสอง
ยังไม่ทันเหนื่อยครับสินสมุทรโอ้โหแข้งขวา
ยังน่าได้อยู่ไม่ครบ 3 นาที
เข้าเต็มก้านคอนะ ดูกันชัดๆ
ดูครับดูภาพกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตวัดขึ้นมาปั้งเข้าไปที่ศีรษะ เหมือนเอาไม้หน้าสามเข้าไปตีที่ทัดมาลาเลยครับ แล้วดูอีกมุมครับปั้งเข้าไปนี่ มันเข้าเต็มแข้งด้วยครับมันเอาหน้าแข้งตีครับดู
โอ้เข้าเต็มข้อลอดเต็มแข้งจริงๆครับสินสมุทร
Bonus of 5,000 and a 3 the extra in take home a bonus of 10,000 baht. ลองดูกันครับ
โอ้โห
ว่าโบนัส
เชิญครับบนเวทีครับ
จะแตกหรือเปล่า No bonus จบไวเกินไป เอาละครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ผู้ชนะกันแล้ว Ladies and gentlemen, after just one round of action, we have a winner by way of knockout, red corner สินสมุทร ฟุกบะหมี่เกี๊ยว เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับ ก้านคอนะครับได้แข้งขวา อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหน นี่แค่ออเดิร์ฟหลังจากนี้main course รออยู่ที่นี่8 Max Muay Thai